เตือนหนักมาก หมอปลายพรายกระซิบ สงครามชายแดนช่วง 3 เดือน ใครอยู่ให้ออกไป สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ชายแดนเสี่ยง หมอปลายพรายกระซิบ กระซิบบอก อพยพ ช่วงหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ของหมอปลายพรายกระซิบ ในช่องไทยรัฐทีวี หมอปลายที่ทำนายถึงปัญหาที่ชายแดนที่กำลังมีข้อพิพาทกัน ระบุว่าความขัดแย้งมีแน่นอนค่ะ หนักแต่ปิดข่าวหรือเปล่า ปลายห่วงคนในนั้น มีการสูญเสียเยอะ ช่วงเดือนกรกฎาคม ก็ถือว่ารุมหนัก แต่ช่วงสิงหาคมถึงกันยายน 2568 ถือว่าเป็น 3 เดือนที่หนักมาก ก็อย่าเข้าไป หรือใครอยู่ ออกมาได้ก็ออกมาเถอะค่ะ ไม้เด็ดประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศของกองทัพไทย บีบฮุนมาเน็ต ยกธงขาวยอมแพ้ บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ การประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศของกองทัพไทย ล้วนส่งผลดีต่อประเทศชาติ และประชาชนในช่วงเวลานี้ เชื่อว่าหลังการเจรจาที่ไม่ได้เรื่องของนายภูมิธรรมกับฮุนมาเน็ต คาดว่ากองทัพของสปป.ลาว จะเตรียมตัวเข้าโจมตีเขมรในทันที โดยมีพี่ใหญ่อย่างเวียดนาม คอยสนับสนุนกำลังรบเต็มอัตราศึก เหตุผลเวียดนามมองว่า ธุรกิจของตระกูลชิน กับทุนเจ้าสัว CCP ของไทย จะเข้าไปขยายอำนาจในเขมร และจะสนับสนุนจีน ให้ยึดท่าเรือเรียม ไปเป็นของฐานทัพเรือจีน เพื่อขยายอำนาจทางทะเล ในเขตอินโดจีน ซึ่งเวียดนามกับจีนไม่ค่อยกินเส้นกันอยู่แล้ว และจีนมีความพยายามหลายครั้งที่จะฮุบเอาแนวเขตเดินเรือของทางทะเล และเกาะต่างๆของเวียดนามไปเป็นของจีน และอีกฟาก เวียดนามมองว่าสหรัฐอเมริกาต้องเข้ามาสอดในเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะต้องการฐานทัพเรือของเขมรเหมือนกัน เพื่อสร้างฐานทัพเรือเอาไว้ค้านอำนาจจีน แต่เวียดนามไม่เคยไว้ใจสหรัฐอเมริกาอยู่แล้ว ว่าจะใช้เสรีประชาธิปไตยของตนเอง เพื่อเข้าแทรกแซงการเมืองการปกครองของเวียดนาม ในสักวันหนึ่ง หากฐานทัพเรือเรียมของเขมรกลายเป็นที่ตั้งอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา นั่นคือปัญหาใหญ่ของเวียดนามในอนาคต เวียดนามมองเขมรเหมือนเด็กที่อยู่ใต้อานัต และมองว่าเขมรคือส่วนหนึ่งของประเทศเวียดนามมานานแล้ว และฮุนมาเน็ตทะลึ่งเอาจีนกับสหรัฐเข้ามาขยายอำนาจในเขมรแบบในตอนนี้ มีหรือที่เวียดนามจะยอม การประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศของกองทัพไทย จึงมาถูกที่ถูกเวลาที่สุดในตอนนี้ ดีกว่าปล่อยให้นายภูมิธรรมคอยสร้างแต่เรื่องรบกวนใจอยู่ตลอดเวลา ในตอนนี้ไทยจะช่วยเวียดนามและสปป.ลาวถล่มเขมรให้สิ้นซาก เพื่อตัดอำนาจการขยายอิทธิพลของจีนและสหรัฐอเมริกาเข้ามาในเขตทะเลอินโดจีน และเชื่อว่ากลุ่มในประเทศอาเซียนจะเห็นดีด้วย วันนี้สปป.ลาวได้เส้นทางทางทะเลเป็นของตนเอง วันนั้นเวียดนามจะได้ท่าเรือเรียมของเขมรและพื้นที่ทั้งหมด รวมไปถึงธุรกิจของตระกูลชินและตระกูลฮุน และกลุ่มทุนเจ้าสัวไทยทั้งหมด ไทยจะได้สามหัวเมืองเดิมคืนจากฝรั่งเศส นี่คือการบีบให้ฮุนมาเน็ตต้องรีบยกธงขาว และใช้โอกาสนี้ทำลายธุรกิจการลงทุนของตระกูลชิน และกลุ่มทุนเจ้าสัวไทยให้หมดไปแบบสิ้นซากในเขมร คืนสันติสุขให้กับประเทศในกลุ่มอินโดจีน วันนั้นคนไทยอาจจะหวาดผวากับเสียง BM21 ของเขมร ไม่แน่ อีกไม่นาน คนไทยอาจจะนอนหลับมีความสุข เมื่อได้ยินเสียงอาวุธเข้าถล่มเขมรพร้อมกันสามประเทศก็ได้ กองทัพไทยต้องบีบให้ตระกูลฮุนไม่มีทางเดิน จนกว่าพวกมันจะยอมประกาศความพ่ายแพ้ให้ได้ ชั่วโมงนี้ กองทัพไทยร่วมมือกับกองทัพเวียดนาม และกองทัพของสปป.ลาว ในการโจมตีเขมร คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในตอนนี้ เพื่อขับไล่อำนาจของจีน และสหรัฐอเมริกา ไม่ให้เข้ามาขยายความขัดแย้งในเขตอินโดจีน และทำลายธุรกิจ กลุ่มทุนนักการเมือง และกลุ่มทุน CCPG ในเขมรให้หมดไป ปัญหากลับประเทศไทยแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หลังผลการพิจารณาของนายภูมิธรรมผ่านพ้นไป สรุปไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่าง แค่ให้พักรบ และช่วยให้เขมรได้มีเวลาพักหายใจ และปรับทัพกันใหม่ เพื่อเตรียมตอบโต้ไทยอีกรอบ และไม่แปลกใจอะไร เพราะที่ไปเจรจากันสามคนที่มาเลเซีย ก็ล้วนเป็นคนสนิทของทักษิณทั้งสิ้น ความหน้ามืดของภูมิธรรม ช่วยให้เขมรให้มีเวลา ให้เขมรได้หยุดพักรบ เพื่อเตรียมทัพกันใหม่ โดยอ้างเอาเรื่องภาษีทรัมป์เข้ามาข่มขู่กองทัพไทย และคอยสร้างภาพว่า หากกองทัพไทยไม่ยุติการสู้รบกับเขมร จะทำให้เศรษฐกิจไทยเสียหายกันหมด นี่คือขบวนการโยนความผิดให้กองทัพไทยไปแบบเต็มๆ ตรงกันกับแนวคิดของนายพิธา ลิ้มเจริญกุล แกนนำพรรคส้ม ที่ออกมาตอบโต้กองทัพไทยว่าขาดสติ และมองว่าการกระทำของกองทัพไทย คือต้นเหตุให้เศรษฐกิจไทยย่ำแย่ ตรงกันกับพรรคเพื่อไทยที่ออกมาโจมตีกองทัพไทยว่าแค่ทหารขาขาด2คนก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไปได้ เศรษฐกิจเสียหายกันหมด นี่คือแผนยุทธศาสตร์ของทักษิณกับกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนในไทย การบริหารประเทศที่ล้มเหลวและทำให้เศรษฐกิจพังพินาศล้วนเกิดจากฝีมือลูกสาวของนายทักษิณทั้งสิ้น แต่ทักษิณกำลังเดินเกมโยนความผิดไปให้กองทัพแทน แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกองทัพไทยประกาศยึดเอาพื้นที่สำคัญคืนมาได้จากเขมร ทักษิณกับลูกสาวจะรีบเสนอหน้ามาเคลมเป็นผลงานของตนเอง ทั้งๆที่ตระกูลชินเป็นคนรู้เห็นเป็นใจ ยกอธิปไตยไปให้เขมร จนทำให้ทหารไทยพลีชีพไปถึง 11 นาย และประชาชนผู้บริสุทธิ์พลีชีพไปถึง 17 คน จากการกระทำของทักษิณทั้งสิ้น การรบยังไม่จบ สายรายงานแนวหน้าว่าเขมรกำลังเตรียมทัพใหม่ มีการใช้โดรนสังหารหลายตัวเข้ามาประจำการ มีโอกาสสูงมากที่เขมรอาจจะบุกไทยใหม่ในอีก 4-5 วัน และในขณะที่ผ่านมาเวลาเที่ยงไปแล้วจรวด BM21 ของเขมรยังถูกยิงมาเรื่อยๆจนถึง 6 โมงเช้าถึงได้หยุดยิง เขมรไม่เคยทำตามข้อตกลงอยู่แล้ว แม้การรบที่ผ่านมาจะสามารถยึดพื้นที่สำคัญเอาไว้ได้กว่า 90% แต่เชื่อว่าฮุนเซนจะต้องเริ่มที่จะปฏิบัติการทางทหารใหม่อีกรอบ โดยมีเป้าหมายที่ปราสาทตาควาย ปราสาทตาเมือนธม และภูมะเขือ ไม่เช่นนั้น ความน่าเชื่อถือของตระกูลฮุนจะต้องหมดไปในเขมร เพราะฮุนเซน พ่อของฮุนมาเน็ตได้ไปสร้างความเชื่อผิดๆต่อคนว่าพื้นที่ทั้ง3แห่งนี้เป็นของเขมรไปแล้ว แล้วการประชุมที่ผ่านมาของ3ฝ่ายมีวินัยอะไรบ้าง ภูมิธรรมจากไทยหมดสิทธิ์แถลง เพราะคำสั่งจากเพื่อนสนิทต่อสายตรงให้ผู้นำมาเลเซียเป็นผู้ปิดการเจรจา หลังปล่อยให้ฮุนมาเน็ตแถลงสิทธิ์ เมื่อรู้ว่าความต้องการของฮุนมาเน็ตคือไทยต้องประกาศหยุดยิงอย่างไม่มีเงื่อนไขก่อน ไม่ใช่ให้เขมรเป็นคนประกาศก่อน แน่นอนว่ากองทัพไทยคงไม่ยอมอยู่แล้ว และคงต้องเฝ้าดูท่าทีของฮุนมาเน็ตต่อไป เชื่อว่าฮุนมาเน็ตจะต้องร้องไปที่ศาลโลก และต้องดึงฝรั่งเศสเข้ามาช่วย ในฐานะเจ้าอาณานิคมของตนเอง โดยพุ่งเป้าไปที่สองปราสาทกับอีกหนึ่งพื้นที่ภูมะเขือ ว่าเขมรได้โดนยึดแผนที่ตนเอง โดยที่ใช้มาตรา 1 ต่อ 200,000 โดยใช้หลักฐาน MOU 43 และ 44 ที่รัฐบาลทักษิณได้แอบไปลงนามเอาไว้ การเจรจาอาจต้องยืดเยื้อไป พร้อมกับการรบอีกรอบ และตราบใดที่กองทัพไทยยังไม่รีบประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ นอกจากกองทัพไทยต้องเผชิญกับการรบโดยตรงกับเขมร แต่กองทัพไทยยังต้องเผชิญกับรัฐบาลขายชาติตนเองด้วย นี่คือปัญหาที่กองทัพไทยต้องรีบตัดสินใจในการรบต่อไป ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์สั้นๆ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเราด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งไว้ เวลามีเนื้อหาสาระใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้ทันที สุดท้าย ขอให้ผู้ฟังมีสติอยู่กับปัจจุบัน และพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดดี พูดดี ทำดี สาธุ